สวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเริ่มเอาชีวิตรอดต้นใหม่นะฮะ เพื่อนผมก็บอกว่ามีภารกิจว่า เสียงดังหน่อยขออภัย เพื่อนผมบอกว่า ห้ามตาย เล่นไป ให้ฆ่ามังกรให้ได้อย่างนี้ครับ อ้าว ก็จะเล่นแข่งกัน ก็ไปติดตามชมกันได้ เขียนว่า A W แล้วก็เว้นวรรค R ขีด R แล้วก็ Channel นะครับ ก็จะเจอช่องเขา ก็ไปหากดติดตามได้เลย อืม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอด ที่เพื่อนผมบอกว่าเล่นแข่งกันนะครับ เข้าเสียงเข้ามีเสียงขออภัยด้วย คุณเห็นดิ โอ้ย เสียงเพลงเนี่ยมันดังเถอะเจมส์น้องผมเองยังไม่สูง โอ้ย อืม ผมขุดหินก่อน ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไม่เห็นจะแหลกเลย อืม จัด ขุดไป วัวจะมาคอเลย เสียง อ่าเมื่อกี้ผมก็ลดเสียงให้น้องผม อ่าคนเห็นตอบ ตัก อันนี้สกินของผมนะ อืม ที่แต่งขึ้นมา ครับกล่อง ก่อน อืม เก็บของทีนี้ เก็บไม้ เก็บนี่ อ่า ต่อไปก็ครับ เตาเผา ขวาน อ่า ไม้ไม่มี ไม้สติ๊ก นี่ ครับ นี่ ก็ คนเห็นต่อ ครับ หินละหมึก ใช่ เออ โอ้ย ขุดไป ถ้ามีเสียงขอไปด้วย น้องผมดู YouTube อืม ยังของมึงเด็กเล่นเด็ก เก็บ เก็บไว้ ให้เหลือสามอัน นี่ไงเหลือสามอันแล้ว ขุด ล้อเล่นโอ้ยไม่ใช่ขุดดิ เราจะคราฟ ของพวกนี้เก็บไป เก็บไว้ในกล่อง นี่วาง เสียงดังก็ขออภัยด้วยฆ่าไก่แป๊บเพื่อเป็นอาหาร เอ้ย ให้เราฆ่าดิไก่ ไม่ฆ่า อืม ตัดไม้ ตัดไม้ ก็เริ่มสร้างบ้านแหละ สร้างบ้านนิดๆหน่อยๆแต่ห้ามตายอ่ะ เพื่อนผมมันก็ขอมาแบบนี้ กวนตีนว่ะ โอ้ นี่ไงวัวที่มันร้องใช่ไหม ใช่ไหม แต่เราขอตัดไม้ก่อน เออ อาหารกับไม้นี่มันสำคัญ เออ มันสำคัญทั้งสองอย่างนั่นแหละ โอ้ย เพื่อนผมก็บอกว่าตอนอยู่โรงเรียนใช่ไหมผมว่าให้ไปตีกันไหมผมก็บอกว่าไม่ตี ส่วนไอ้เพื่อนผม ไอ้ตัวอ้วนๆก็มาจีบผม ผมล้มเลย ตอนอยู่โรงเรียนซุนเด็กอ่ะ ผมก็ เพื่อนมันก็เดินเข้าห้องของผมใช่ไหม ผมกระโดดถีบปลิวเลย ออกจากห้องเลย ไม่เชื่อก็ไปถามเพื่อนผม โทรมาเลยศูนย์เก้าสองเจ็ดศูนย์เจ็ดหกห้าสอง หกห้าห้าสองครับ เบอร์โทรของเพื่อนผม โทรมาได้เลย ข้าวัวแป๊บ เอ้ย ให้เราค่ะ อุ้ยท่องเยอะเลยนี่ เอาของกูมากูอยากได้เนื้อ อีกตัวหนึ่ง อยู่แถวนั้น แหลกจังวะ ไหนวัว อ้าววัวให้ เอา what a did เอาวัวให้ What did วัวให้ เฮ้ย What a did วัวให้ โอ้ น้องผมกำ ลังเต้นโอ้ baby เต้นโอ้โอ้ โอ้ย ครับไม้หนึ่งอัน ครับอะไรต่อนี่แล้วก็ อืมครับนี่ อัดสักเจ็ดนาทีก็ใกล้เจ็ดนาทีแล้วผมก็จะจบคลิป ไม่นานเพราะว่าผมต้องไปทะเลวันนี้ผมจะท่องเที่ยว จริงด้วยใช่ไหมผมไม่อัดคลิปนะ อืม ขุดดิ อืม คุณเห็นไป รอให้มันถึงเจ็ดนาทีปุ๊บค่อยจบคลิปกัน ห้ามตายด้วยดิ โอ้ no อ่าเจ็ดนาทีแล้วเดี๋ยวคุณเห็นไปต่อแป๊บหนึ่งก่อนครับ ต้องถามว่าทำไมจบคลิปไวแท้ ก็ผมผมก็บอกแล้วไงว่าต้องไปทะเล บอกซ้ำ ขุดหิน part สองค่อยมาสร้างบ้านกัน นะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ฝากกดแชร์กด subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยลาก่อนนะครับ ด่าดิ